ต่อมานะคะเป็นโจทย์ข้อที่ 23 นะคะ โจทย์ข้อ 23 เขาอยากทราบว่า ข้อใดกขคงที่สอดคล้องกับกราฟของสมการ x บวก 2y ลบ8เท่ากับ0นะคะ เราก็จะพิจารณาทีละข้อว่าข้อไหนที่ถูกบ้างอ่ะข้อกเขาบอกว่ากราฟนี้ผ่านจุด 42 เราจะเช็คยังไงว่าผ่านจุด 42 เราก็นำค่า4 กับ 2 ซึ่งคือ x และ y ไปแทนค่าในสมการ ถ้าทำให้สมการเป็นจริง หมายความว่ากราฟนี้ผ่านจุด 42 นะคะ ข้อที่แรกก็คือกอไก่ กอไก่แทนค่า x เป็น 4 ก็ 4 บวก 2 y y เป็น 2 แล้วลบกับ 8 มีค่าเท่ากับ 0 2คูณ2เป็น 4 4บวก4เป็น 8 8ลบ8เป็น 0 จึง 0 มีค่าเท่ากับ 0 จึงเป็นจริง ถ้าเป็นจริงแสดงว่าจุดนี้กราฟนี้ผ่านที่จุด 42 ข้อกอไก่ ต่อมาข้อขอไข่เขาบอกไว้ว่า ตัดแกน y ที่จุด 04 เราก็ทำเหมือนข้อกอเลยก็คือนำพิกัดไปแทนในกราฟนะคะ ในสมการก็จะเป็นข้อขอ x มีค่าเป็น 0 บวก 2 คูณ y y มีค่าเป็น 4 ก็ 2 คูณ 4 ลบ 8 เท่ากับ 0 เท่ากับ 0 จริงไหม2 4 เป็น 8 8 บวก 0 ได้ 8 ลบ 8 เหลือ 0 ก็เป็นจริง ถ้าเป็นจริงก็แสดงว่าถูก ก็จะเหลือข้อคอควาย คอควายถามว่า กราฟ โจทย์เนี่ยขนานกับ 3x บวก 6y เท่ากับ 24 ไหมนะคะ ขนานรูปแบบของการขนานก็จะได้เป็น a 1ส่วน a 2เท่ากับ b 1ส่วน b 2ไม่เท่ากับ c 1ส่วน c 2แต่เราจะแทนค่าได้ก็ต่อเมื่อกราฟอยู่ในลักษณะเดียวกันคือ x อยู่ด้านเดียวกัน y ด้านเดียวกันและ ตัวเลขอยู่ด้านเดียวกัน ถ้าสังเกตคือ x อยู่ซ้ายถูกต้อง y อยู่ซ้ายแต่เหลือแค่ตัวเลขที่ด้านหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งขวา ทำยังไงถึงจะให้เหมือนกันเราก็ย้ายข้างไปอยู่ด้านเดียวกันซะดังนั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวบนนะคะ เปลี่ยนเป็น x บวก 2y เราจะย้าย 8 มาไว้ฝั่งขวาให้เหมือนกับตัวนี้ ก็คือย้ายจากลบไปบวกก็เลยเท่ากับ 8 พออยู่ในรูปแบบเดียวกันแล้วเราก็นำมาส่วนนะคะ a คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x สัมประสิทธิ์ของ x คือ 1 ก็เลยเป็น 1 ส่วน 3 กับ 2 ส่วน 6 b ก็อยู่หน้า y นะคะ ก็เลยเป็น 2 ส่วน 6 c ก็คือตัวเลขก็คือ 8 ส่วน 24 แล้วเราก็มาดูว่ามันจะเข้าว่า2ตัวนี้เท่ากันและตัวนี้ไม่เท่าไหมนะคะถ้าตัดทอนก็จะเป็น1ส่วน3 1ส่วน3เป็น1ส่วน3ซึ่งเครื่องหมายมันจะเป็นเท่ากับและเท่ากับรูปนี้ จะไม่ใช่เส้นขนานแต่จะเป็นเส้น ตรงเดียวกัน ดังนั้นข้อ คอควายจึงไม่ใช่ข้อนี้ก็จะตอบว่าข้อกอไก่และขอไข่ถูกนะคะดังนั้นก็จะเฉลยที่ข้อ 1ค่ะ